สวัสดีครับพี่น้องชาว MGP นะครับ ช่วงนี้นะครับมีหลายคนครับที่ เชื่อมกระเป๋าไม่ได้นะครับ จะเชื่อมไปออมบ้างไปถอนมั่ง <coughs> หรือการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเชื่อมกระเป๋า เราจะติดปัญหานะครับ ผมก็เลยทำคลิป ฝากไว้ให้พี่น้องได้ดูกันซะเลยนะครับ มาดูกันครับแบบง่ายๆเนาะ เพราะบางคนก็ทิ้งไปนานเหมือนกัน ไม่ได้ถอนไม่ได้ออม เลยพอเข้ามาทำเนี่ยมันก็จะติดปัญหานะครับ หรือยังไม่ได้ตามระบบเนี่ย ทิ้งไปนานเนี่ยเจอปัญหานี่แน่นะครับ เอามาดูครับวิธีการออมครับให้เราไปที่เบราว์เซอร์ วิธีการเชื่อมกระเป๋านะครับ ที่จะออมหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เอา แล้วก็กดตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมในการออมนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราติ๊กตัวนี้เพื่อย้อนกลับ แล้วก็ติ๊กลูกศรนะครับ ลูกศรตัวนี้ เพื่อย้อนกลับไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับเนาะเน็ตก็ช้า พอมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเรา แต่ก่อนเรากดนี้ แล้วก็เชื่อมตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ได้นะครับ มันจะติดตรงนี้เอาเดี๋ยวให้ดูเนาะ พอเรากดตรงนี้มันจะอยู่แบบนี้ไปจน นานครับจน ตลอดไปอ่ะเราให้เรากดกลับนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดลูกศรย้อนกลับ แล้วก็กด cancel นี่ครับตรงนี้ครับ เอาดูนะครับนี่ทำแบบนี้มันถึงจะได้นะครับ แต่ให้เร็วหน่อยนะครับ กดตรงนี้ครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดตัวนี้ครับ กดตัวนี้เลยครับ กดปุ๊บ ให้เรากดนี้อีกรอบครับ แล้วกดตัวนี้ครับ แล้วกดตัวนี้ครับ แล้วก็กากบาททิ้งไปเลยครับ กากบาททิ้งไปแล้วกดตัวนี้อีกรอบครับ แล้วก็กดตัวนี้ ก็ได้แล้วครับ คราวนี้ ยังครับเดี๋ยวเอากด นี่ครับ connect เลยครับ มาแล้วครับเลขกระเป๋ามาแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะออมหรืออะไรก็ได้นะครับ ตามสบายเลยครับ ตรงนี้เลยครับที่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นการออมการถอนการ mining อะไรต่างๆ ก็มาติดตรง เชื่อมกระเป๋านะครับ ผมก็เลยทำคลิป ถ้าหาคลิปไม่เห็นนะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่าเอาเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ถ้าหาคลิปเหล่านี้ไม่เห็นให้พิมพ์ไปที่นี่นะครับ ไปที่ YouTube ก่อนครับ ไปที่ YouTube ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าคนแหกคอกนะครับ เพราะผมจะเอาไปลงไว้ในช่องของผมอันนี้นะครับ ถ้าหาขอที่ไหนไม่ได้ว่างั้นเถอะขอใครไม่ได้ ให้พิมพ์คำว่าคนแหกคอกนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาเราก็แตะเข้าไปครับ พอมันขึ้นแบบนี้ให้เราแตะตรงนี้นะครับ แตะตรงรูปไก่ แล้วก็แตะตรงคำว่าวิดีโอนี่ครับ มันก็จะมีหลายวิดีโอครับเรียงกันอยู่ในนี้แหละ การทำงานของพวกเราเนี่ยครับ หลายๆอย่างอยู่ในนี้ แล้วก็เลือกเอาเลยเลือกดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้มาลงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงครับ เพียงแต่ทำคลิปอยู่ เดี๋ยวจะมาลงแล้วก็เข้ามาหาได้ที่นี่นะครับ ถ้าขอคนอื่นแล้วยังไม่มีใครส่งมาให้ก็เข้ามาหาเหมือนผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้ได้นะครับ นี่ก็คือช่อง YouTube ที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ พิมพ์คำว่าคนแหกคอกก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ จะกดติดตามก็ได้หรือไม่กดก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ในนี้นะครับ สวัสดีครับ